Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ อยู่กับพัดอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Utopia Origin วันนี้นะคะพัดก็จะมาสอนวิธี craft rune เลเวลสามนะคะ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยเขาก็สามารถขึ้นถึงเลเวลสามได้แล้วนะคะ พัดก็รอตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วก็ไปฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะคะเป็นเลเวลสามหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่จะ craft rune เลเวลสามนี่ก็อย่าลืมไปฟาร์มเวลตรงนี้ให้เป็นเลเวลสามก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม craft กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ อ่าพัด นี่ไง ก็คือมีทั้งหมดหก หกเวทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพัดจะไปเอาหิน runestone มาก่อนนะ หินที่ใช้สำหรับ เอ่อ เป็นวัตถุดิบในการ craft นะคะ ซึ่งหินนี้ค่อนข้างที่จะแบบหนักมาก ฟาร์มแบบนิดเดียวก็ตัวหนักแล้วนะคะ เดินแป๊บ โอเค เราจะเริ่ม craft ตั้งแต่เวทแรกนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ craft ตามได้เลย แล้วเราค่อยมาอธิบายกันทีหลังเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ craft ครบทั้งหกเวทแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ สำหรับทั้งหกเวท สังเกตดูนะคะ จะมีบางเวทเนี่ยคล้ายกับเวทที่ผิดพลาดเลยนะ มันก็คือเวทอันนี้คือเวทที่สมบูรณ์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปใช้ให้ดูนะคะ ทีละเวท แล้วก็อธิบายไปด้วยว่าแต่ละเวทเนี่ยมันใช้ยังไงบ้างนะคะ เวทแรกนะคะก็จะเป็นเวทไฟนะคะ ซึ่งเวทไฟเนี้ยก็แทบไม่แตกต่างอะไรจากเวทไฟที่ผ่านมาในเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองเลยนะคะ แตกต่างกันแค่รูปอีโมแค่นั้นเอง แต่ว่าคือพัดไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติเราใส่เครื่องเสริมเวทแบบสูงๆแล้วเนี่ย ในเลเวลสามจะทำให้ไฟเนี่ยมันโจมตีแรงขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่การที่พัดรีวิวแบบไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยก็คือ damage เริ่มต้นแทบไม่แตกต่างกันเลยนะคะก็คือเวทไฟเป็นเวทที่สามารถทำ damage ได้กับศัตรูโดยตรงนะคะ แล้วก็ต้องทำการเล็งแล้วก็ยิงไปที่ศัตรู แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะติดไฟนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูติดไฟเนี่ยมันก็จะติดเป็น damage ลบสาม ลบสามไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเวทไฟฟ้านะคะ ซึ่งเวทไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่ต่างอะไรกับเวทไฟเลยนะ ก็คือความแรงของเขาแล้วก็วิธีการทำ damage ของเขาเนี่ยก็เหมือนกับเลเวลสองแล้วก็หนึ่งนะคะ แต่อย่างที่บอกคือพัดไม่แน่ใจว่าถ้าใส่เครื่องเสริมเวทที่แบบเป็นเครื่องเสริมเวทสีทองแล้วเพิ่มเอ่อตีบวกเพิ่ม damage สูงๆเนี่ยมันจะทำให้มีโอกาส damage มากกว่าเลเวลหนึ่งกับสองไหมนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแบบลองใช้จริงๆจังๆก่อนนะคะ แล้วยังไงพัดจะมารีวิวบอกอีกทีนะ แต่ว่ารูปแบบการใช้เวทนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมกับเลเวลหนึ่งกับสองนะคะ ก็คือมันจะทำ damage กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆหนึ่งถึงสองตัวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปใกล้ๆมากก็ได้นะ คือนี่กดได้เลยนะคะ มันจะลิงก์ไปหาศัตรูเอง ต่อไปเป็นเวทชาร์จไฟฟ้านะคะ ซึ่งเวทชาร์จไฟฟ้าเนี่ยจะมีความแตกต่างกับเวทไฟฟ้าตอนต้นนะ คือมันจะต้องทำการชาร์จก่อนนะคะ คือชาร์จแบบนี้นะ ให้เต็มหลอดนะคะ ก็จะมีความหล่อเท่นิดนึง มันจะดูแบบเอออลังการอยู่นะคะ พอเราชาร์จเต็มเราก็กดปล่อยอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆบริเวณนั้น ซึ่งมันค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพัชจะรอน้องไก่กลับมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพัชจะใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ไก่ก็แบบเด้งกลับแบบดิจิตอลนะคะ โอเค เดี๋ยวรอรี cooldown สักแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ เราก็ชาร์จให้เต็มหลอดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปล่อย มันก็จะมีไฟฟ้าผ่าลงมานะคะ ใส่ศัตรูบริเวณใกล้ๆ ซึ่งแบบค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะ ต่อไปก็จะเป็นเวทที่พัดภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ เพราะว่ามันหล่อเท่มากตอนที่ใช้นะคะ ก็คือเวทระเบิดไฟนั่นเอง คือมันจะต้องชาร์จ damage แบบนี้นะคะ แล้วก็กดปล่อยไป นี่นะคะทุกคน หลังจากที่เราใส่ skill เนี่ยก็จะมีไฟนะคะ ระเบิดข้างล่าง แล้วก็ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆนี้นะคะ ก็จะโดน damage ไฟไปด้วยนะคะ แถมยังติดลบสามลบสามที่ติดไฟอีกด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็น damage ที่เอ่อจะทำ damage ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกว่าไฟจะดับนะคะ เดี๋ยวพัดจะลองใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือเราต้องไปอยู่แบบช่วงกลางๆวงแล้วเราก็กดชาร์จแล้วก็ปล่อยนะคะ นี่นะคะศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยก็จะโดน damage ไฟนะคะ แล้วก็จะติดไฟด้วยนะทีละลบสามลบสามนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าไฟจะดับนะคะ แล้วก็ติดทุกตัวด้วยนะ ไม่ได้สุ่ม ต่อไปก็จะเป็นเวทตีบลูทูธนะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าพัดอยู่ตรงเนี้ยพัดตีหมูไม่ถึงใช่ไหม พอพัดใช้เวทปั๊บนี่เห็นไหมคือตีถึงเลย หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าเวทเนี้ยเป็นเวทที่ช่วยเพิ่มพลัง damage แต่มันไม่ได้เพิ่ม damage นะทุกคน มันช่วยเพิ่มระยะโจมตีนะคะ ก็คือระยะสองเมตรนะ สองเมตรในเกมนะคะ ไม่ใช่สองเมตรชีวิตจริง ก็คือเวลาที่เราไปตีศัตรูเนี่ย คนที่ใช้ดาบจะรู้ดีนะคะ เวลาที่เราจะไปตีศัตรู ถ้าเราไม่ได้ไปถึงตัวเขาจริงๆเนี่ย เราจะไม่สามารถตีเขาได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้เวทเนี้ย มันจะทำให้เราสามารถตีเขาได้ ถ้าเราเข้าอยู่ในระยะสองเมตรใกล้ๆกับเขานะ นี่เดี๋ยวพัชจะใช้ให้ดูนะคะ อ่า เมื่อกี้ตีไก่ไปแล้วอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัด เดี๋ยวไปอยู่กับวัวดีกว่า คือเราต้องเว้นระยะแบบประมาณสองเมตรนะ ก็คือมันไม่ได้แบบไกลมาก แต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือปกติที่เราจะต้องตีคือเราต้องไปชิดๆกับมันแล้วเราก็ฟาดถึงจะโดน แต่ว่าถ้าเรามีเวทนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราดูนะ พัดก็จะ อยู่ในระยะปกติก่อน อันนี้คือลองเทสว่ามันแบบไม่วิ่งเข้าไปตีใช่ไหม อ่า ชาร์จแล้วก็ตี เห็นไหม คือแบบพัดไม่ได้เข้าไปใกล้มากเลยนะคะ แต่พัดก็สามารถตีวัวโดนได้ เพราะมันเพิ่มระยะโจมตีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับสายธนูเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์สักเท่าไหร่นะ พัดว่ามันเหมาะกับสายดาบมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่เราไปตีศัตรูเนี่ยมันก็จะมีบางครั้งที่เราแบบวิ่งไปไม่ถึงสักทีก็ตีไม่โดนนะคะ แต่ถ้าเราใช้เวทเนี้ยเนี่ยเราอยู่ในระยะที่พอเหมาะพอเจาะแล้วมันก็จะสามารถตีได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเวทฮิลนะคะ ซึ่งเวทเนี้ยเป็นเวทที่สามารถฮิลให้ได้ทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนเรานะคะ แบบนี้นะคะ คือเรากดไปแล้วก็มันจะขึ้นเป็น skill ขึ้นมานะ ซึ่ง skill เนี้ยมันจะอยู่ประมาณ หกสิบ วินะคะ แล้วก็มันไม่ได้ฮิลแบบทีเดียวเต็มหลอดเลยนะ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ค่อยๆเพิ่มขึ้น เหมือนเวลาเราทานอาหาร buff นะคะ ซึ่ง skill เนี้ยมันจะใช้ไม่ได้ผลกับคนที่เปิดแดงนะคะ หรือว่าคนที่แบบ หัวแดงไปตีคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้นะ มันจะไม่ฮิวให้นะคะ มันจะฮิวให้เฉพาะเพื่อนเราหรือว่าคนที่ชื่อขาวเท่านั้นนะ โดยวิธีการฮิวเนี่ยก็คือถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนเรากันหมดเลย คือเป็นคนที่เผ่าเดียวกันบ้านเดียวกันชื่อเขียวเหมือนกันเนี่ย มันก็จะสุ่มเอาจากคนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนเราเนี่ยเปิดแดงนะคะ แล้วก็จะไปทำร้ายคนที่ชื่อขาวเนี่ย บางครั้งมันก็จะฮิวให้คนที่ชื่อขาวนะ ไม่ฮิวให้เพื่อนเรา เพราะฉะนั้นก็ไปใช้ดูกันเอาเองดีๆนะคะ เวลาจะฮิวเนี่ยก็หาจังหวะดีๆนะที่จะฮิวด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวแบบคร่าวๆสำหรับเวทแต่ละเวทนะ ก็เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้กันได้ตามความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ ซึ่งเวทแต่ละเวทเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครถนัดแบบไหนเนี่ยก็เอาเวทนั้นนะมาประยุกต์ใช้กับเรานะคะ ซึ่งสำหรับพัดเองเนี่ยก็ได้ไปลองใช้แล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้หรือว่าการป้องกันตัวเนี่ยมันก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งหมดเลย เพื่อนๆคนไหนที่แบบเอออยากจะสู้เก่งขึ้นหรือว่าอยากจะมีลูกเล่นอะไรสนุกๆเล่นนะ ก็เอาไปลองใช้กันได้นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้พัดก็มารีวิวให้ดูแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พัดก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บายบาย